สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไร sideway ระยะสั้นๆในกรอบ แนะนำปรับพอร์ตให้สมดุล นักลงทุนลงซื้อขึ้นขาย เก็งกำไรระยะสั้นๆในกรอบ เน้นปรับพอร์ตให้สมดุลกับทิศทาง ไม่แนะนำให้ทำการเปิดสถานะ แต่แนะนำให้ปรับพอร์ตให้สมดุลกับทิศทาง สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อยที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญ ท่ามกลางความไม่แน่นอนของทิศทาง โดยที่ภาพรวมของเศรษฐกิจยังดูเริ่มแย่ แต่อาการจะกลับมาเปิดทำการทางเศรษฐกิจ ก็มองว่าสถานการณ์ไวรัสโคโรนาดูจะคลี่คลายไปบ้าง ด้านดัชนีดาวโจนส์ปิดปรับลงเล็กน้อย ลบ สามสิบสองจุดสองสาม จุด หรือลบ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าห้า จุด ด้านเงินบาทแข็งค่าลงมาเล็กน้อยที่ สามสิบสองจุดสี่สาม บาทต่อดอลลาร์ จากเมื่อวันนี้ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ในส่วนของกองทุน เอฟ ที ดี อาร์ ถือครองทองคำเท่าเดิมที่ หนึ่งพันสี่สิบแปดจุดสามหนึ่ง ตัน สำหรับคืนนี้จะมีการประกาศข้อมูลทางเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ Advanced จี ดี พี ของสหรัฐที่คาดว่าจะออกมาแย่ลง ขณะที่ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เช้านี้อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง จุด และกลับมาพบกับบุญบุญครองพรในรีพอร์ตในช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกานะคะ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ